ก็ช่วยมาเสมอเลยใช่ไหมทุกเช้าแต่เช้า
อ่าช่วยมาเสมอช่วยช่วยทุกเช้า นอกจากจะไม่สบายอย่างนี้เผื่อไม่ได้ไป
อืม ก็ทำมาเป็นปกติเลย
อ่าทำปกติ
โอเคไม่ใช่ได้ไม่ได้สร้างภาพนะ
อืม อ่ามันได้สร้าง
อ๋อโอเค
อ่า ทำแบบเต็มใจอยากช่วยเหลือพระอ่าบิณฑบาตนี่มีบางทีได้ของเยอะๆมันก็ต้องมีคนช่วยหิ้วกลับมาอย่างนี้อืมกลับมา
ก็หลังนี้ก็ที่เราทำนี่ก็มาสามล้านกว่าบาท
ต้อง อืม
สามล้านกว่าบาท
สามล้านปลายปลาย
อ่าสามล้านไปปลายๆอ่าก็ประมาณนี้แหละ ตัวเฉลี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราเราทำงานมันก็อยู่ในเรทราคานี้ที่เราทำกันนะ
อืม อืม
เพราะงานจิตรกรรมไทยก็ทั่วไปช่างทั่วไปก็รับประมาณนี้แหละ
อืม
ที่ใช้ทางทักษะอะไรพวกเนี้ย
อืม
เออมันมันมันถามว่ามันเป็นอาชีพได้ไหมมันเราก็ยึดอาชีพนี้อยู่แล้วตามหลักอะมันก็ต้องเพราะเราก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยใช่ไหมเพราะงานงานทางทางเขียนโบสถ์เนี่ยมันก็จะมี
อืม อืม อ่า
story หรือว่าการเดินทางของมันเเพราะว่าลักษณะงานเรานี่บางทีมันฝีมือต่อฝีมือ
อืม
คือเราอย่างเราเขียนเนี่ยอย่างเรามาเขียนที่วัดนี้บางทีเจ้าอาวาสหรือว่าพระผู้ใหญ่ที่รู้จักกับเจ้าอาวาสเนี่ยเขาพามาดูงาน
อืม
เขาก็อาจจะสนใจพอเขาสนใจปุ๊บเขาก็ไปประชุมกรรมการเราว่าเออวัดเนี้ยมีช่างมีฝีมืออยู่นะ
อืม
แล้วก็มีทีมงานที่ทำอยู่เนี่ย
อืม
สนใจเขาก็จะมาติดต่อเราไว้เนิ่นๆ บอกว่า
อืม
วัดนี้กำลังทำอาจจะกำลังก่อสร้างอยู่ หรือยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตเนี่ยช่างไปดูให้หน่อยอะไรประมาณนี้
อืม อืมอืม
แล้วก็อีกอย่างก็ถ้าจะได้งานคือคนรู้จักเรา
อืม
พวกผู้รับเหมาพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะ
อืม
ติดต่อเราไป
อืม
ที่ แต่ว่าเขียนโบสถ์เนี่ยมันดีอย่างคือมันมีโปรไฟล์เหมือนเหมือนพอร์ตงานเราอะ
อืม
อ่าเป็นตัวประกันว่าเราเขียนวัดนี้แล้วความประพฤติเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาเขาไม่เขาไม่พูดกับเราหรอก
อืม อืมอืม มันคือ portfolio บนฝาผนังเนี่ยนะอืม
อ่าและเรื่องเรื่องการรับงานเนี่ยก็จะถามคนที่ว่าจ้างเรา
อืม อืม
เขาก็จะเป็นตัวการันตีให้เราเอง ยังไม่เคยยังไม่เคยนะ
เป็นไปได้ไหม อ๋อส่วนใหญ่วัดจะมีเงินนะ
คือคือส่วนส่วนใหญ่คือ
อืม
คือวัดจะจะว่าจ้างช่างเนี่ยเขาพร้อมแล้ว
อืม อืม
พร้อมตรงไหนอ่าวัดไม่มีใช่ไหมแต่ก็จะมีเจ้าภาพ
อืม อื
เท่าไหร่ว่ามาเออเอาช่างวันเนี้ยเท่าไหร่ว่ามาถ้ามันหนักไปเขาก็จะโหลดราคาราคานิดนึง
ม เหมือนบางทีอ่ะไม่ตัดถอดมั่งเพราะว่าอยู่ข้างล่างมันมองไม่เห็นหรอกนะโคก
อ่าคือสมัยเนี้ยที่เราทำงี้เพราะว่าเรากันไว้ว่าเผื่อ
อืม อืม
คนรุ่นใหม่มีมือถือ
เนาะ
มือถือสูงปุ๊บอะถ้าเกิดเราทำหยาบเนี่ยเวลาเขาสื่อไปเนี่ยมันจะเป็นงานหยาบเลย ถ้าเกิดเราทำปราณีตหรืออะไรไปเนี่ย
มันชัดมันแสดงชัดเจนอืม
มันก็มันมันก็มันก็ผ่านไปเพราะว่าโอโอเค
อืม
ช่างเขาใส่ใจ
อื
อ่า
ม
ใส่ใจในรายละเอียดทุกจุดง้างธนูแล้วมันก็ยิงเต็มที่อะคือเหมือนเราทำอยากให้มันปราณีตทุกจุดเลยเนาะเพราะว่าเราก็ทำเหมือนของถวายผู้ศาสนาด้วย แต่ในส่วนตอบแทนให้กับทางพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญทางงานจิตรกรรมมาด้วย
เข้าใจละ
อ่า อ่าถ้าเกิดเราทำหยาบๆสัวๆไปเหมือนเอาเขียนเขียนไปเหมือน
อืมให้มันจบอืม
หลอกๆเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ ถ้าเกิดเราเขียนเหมือนทุ่มเทด้วย
อืม
ความเพียรหรืออะไรเป็นที่มันจะถวายไปในทางอ้อม ซึ่งเราก็ไม่ได้ คือมีบุญทางฝีมืออะพูดง่ายๆอ่าคือมันไม่เหมือนคนอื่นเขาอ่าเมื่อเราเรามีโอกาสได้ทำเราก็ต้องทำเต็มที่ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสครั้งที่สองแล้ว คือจบบทนี้เราไม่มีสามารถจะกลับมาอีกแล้ว เราก็พลุดหน้าไป บางทีเจ้าวาดหรือว่ากรรมการอะไรเขาก็เปลี่ยนไทยกันไปรูปทีนี้เราก็จะไม่มีบทบาทแล้วพอกลับมาเราก็เป็นคนแปลกหน้าแล้ว สิ่งที่เราฝากไว้คือนี่แหละซัดกันเต็มที่ เอาให้เต็มเหนียวอ่ะมันจะมาตั้งนั่งลงนั่งร้านขึ้นไปอีกไม่ได้แล้ว